วันนี้ก็อีกคำรบหนึ่ง สำคัญมาถึง อย่างไรเสียเราก็ ถึงจะไม่มี กิจการงาน อย่างเมื่อก่อนเราก็ให้ พึงระลึกนึกถึง คำว่าพ่อ วันพรุ่งนี้ละเป็นวันพ่อแห่งชาติ พ่อเขาพ่อเรา พ่อใครพ่อเรา เรามีต้นกำเนิดแหล่งกำเนิดของ ทุกคนย่อมมี พ่อมีแม่ วันแม่แห่งชาติวันพ่อแห่งชาติท่านตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อให้เป็นเรื่องระลึกเตือนจิตเตือนใจเตือนจิตใจของมนุษย์ของคนนั่นแหละเราเป็นคนเราเป็นมนุษย์ เกิดมา จากครรภ์มารดาครรภ์แม่ โดยมีปฏิสนธิวิญญาณมาถือครองเอากิจการของ เรื่องของโลก พ่อแม่มีพ่อมีแม่ถึงว่ามีจิตวิญญาณมาถือครองเอากุละน้ำมันหยดนั้น ถ้าไม่มี เรามาถือครองเอาวันนั้น ก็ไม่เกิดไม่มีสัตว์มาเกิด แม่ก็จะขับเป็นรอบเดือนออกไป ก้อนเลือดก็เลยเป็นแค่รอบเดือนไม่ได้เป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นมนุษย์อย่างเราขึ้นมาเกิดเพราะเราเสาะแสวงหาสถานที่เกิดเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาเพื่อ เพิ่มเติมบุญญาธิการบุญญาบารมีให้เจ้าของแก่รอบพอแก่รอบแล้วก็ผ่านเรื่องของ หลายๆของโลกเรื่อง แบบโลกโลกไปสู่เรื่องของธรรม นั่นแหละจิตใจทุกดวงจะต้องพัฒนาไปสู่ความรู้เวลานี้มันติดอยู่กับความหลงความรู้ไม่รู้จริงนั่นแหละท่านเรียกว่าความหลง หลงโลกหลงสังขารหลงเรื่องราวที่เป็นจริงน่ะแต่หลงเป็นเรื่องเท็จไปซะเห็น งูเป็นงูเห็นปลาเป็นปลาไหมล่ะ นั่นว่าท่านเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเป็นซะอย่างนั้น ไม่ได้เห็นตามความเป็นจริงถึงว่าเป็นความหลงเรื่องความจริงมันเปิด ประกาศความจริงมาทุกขณะไม่มี ลดลาวาศอกไม่มีลด ตัดรอนคุณภาพของเจ้าของเกิดก็เกิดให้เห็นแก่ก็แก่ให้เห็นเจ็บก็เจ็บให้เห็นตายก็ตายให้เห็น ไปเผาไปฝังกันอยู่ เรื่อยไป บางครั้งบางคราวมี ประสบพบเห็นได้ยินข่าวสารเรื่องความเป็นความตายอันนั้นก็น่าสลดสังเวชน่าให้เกิดความสลดสังเวชในความเป็น ผู้ยังไม่เจ็บยังไม่แก่ยังไม่ตาย แต่ที่สุดแล้วก็ต้องตาย นี่เราทั้งวกลิงคลัง นัตถิเมทสังสโยที่ท่านว่าคือความสงสัยในเรื่องตายยังจะมีแก่เราอยู่เหรอ เราได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟังขนาดนั้นท่านถึงว่า คำของพระที่ท่าน เวลาท่านกล่าวเวลาไปศพไหนศพไหนท่านจะกล่าวคำพวกนี้ อนิจจาวตสังขาราอุปทวยธรรมิโนอุปชิตวานิรุชันติเตสังหูปะสโมสุโข อจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอธิเสชติชุโทเปตวิญญาโนนิรัตถังวักกลิงคลัง ล้วนแล้วแต่เป็นคำตักเตือนเป็นคำ เป็นสัจวาจาที่ คำพระท่านกลั่นกรองมาจากไหนจากพุทธโอวาทโอวาทของพระองค์ พระองค์ท่านก่อนที่จะ ดับขันธปรินิพพาน ปัจฉิมโอวาท ปฐมโอวาทก็คือแสดงแก่ธรรมปัญธรรมจักแก่ปัญจวัคคีย์ นั่นเลยว่าปฐมโอวาทปฐมเทศนาเรียกว่าธรรมจักกัปปวัตนสูตร แสดงกับปัญจวัคคีย์ที่ป่าสิเมื่อ ครั้งที่พระองค์ท่านตรัสรู้ใหม่ๆ ล่วงเลยไป40กว่าปี40กว่าพรรษาจนกระทั่ง เป็นคนแก่อายุ80พระองค์ท่านดับขันธปรินิพพานดำเนินไปสู่ที่ วาระสุดท้ายสู่ที่กุชินารานคร จนทั้งวาระสุดท้ายเพียบเต็มที่แล้วถึงตรัสคำนี้ ขยวยธรรมาสังขาราปมาเนตสัมปเดถะ สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดาธรรมดาขอให้ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด นั่นใช่ไหม ขยวยธรรมาสังขาราสังขารทั้งหลายทั้งหลายก็คือทั้งหมดนั่นแหละ มีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดาธรรมดาเพราะฉะนั้นอย่าไปประมาทเพราะความประมาทจะพาให้พวกเราท่านทั้งหลายพลาดพลั้งเผลอเรอจากคุณงามความดีที่จะพึงได้พึงมีในขณะที่มี ชีวิตอยู่ได้ ชีวิตนั้นมีอยู่ได้ไม่เนิ่นนานอะไรนักหนาไม่เลย100 ปี100 ปีก็กรุงกริ่งหรือพอแรงแล้วล่ะแค่80 90นี่ก็ชราคร่ำคร่าพอแรงแล้วแต่ถ้ามีบุญวาสนาพอที่ อยู่ไปได้ก็เต็มที่ก็ประมาณนั้นล่ะไม่เลยนั้น ชราคร่ำคร่าเต็มที่แล้ว ล้มลุกคลุกคลานขนาดนั้น อยู่ไปก็ เป็นภาระกับเจ้าของภาระกับคนอื่น เพราะฉะนั้น ธรรมชาติของโลกเขาถึงมีระบบบริหารจัดการเพื่อให้มันดูดีในว่ามนุษย์ ความเป็นมนุษย์เป็นเรื่องที่ดูดีท่านว่ามนุษย์สปฏิลาโภความได้เป็นมนุษย์นั้นเป็นของประเสริฐเลิศในขบวนการเกิดตายทั้งหลายเนี่ยไม่มีใครจะยิ่งกว่ามนุษย์ ไม่มีใครรับรองก็เอาเรื่องของ พระองค์ท่านมารับรอง <coughs> พระพุทธเจ้าที่ประเสริฐ พระศาสดาเอกของโลก เป็นจอมศาสดาเอกของโลกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์มาเป็นมนุษย์ มาเป็นมนุษย์ก่อนเบื้องต้นจากนั้นก็อาศัยความเป็นมนุษย์นั่นแหละ ภาคเพียรพยายามจนกระทั่งกลายเป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบเลยว่าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาไม่ใช่พระพุทธเจ้านะ เกิดขึ้นมาก็เป็นลูก ราชามหากษัตริย์บ้างลูกพระมหาศาลบ้าง แต่พระองค์ท่านจะไม่เกิดในตระกูลอนาถายากไร้เข็ญใจจะไม่มี อย่างน้อยๆเกิดในตระกูลพระมหาศาลยิ่งกว่านั้นก็เกิดในตระกูลของพระราชามหากษัตริย์ เพราะอะไรล่ะเพราะเป็นธรรมชาติที่กลั่นตัวมาด้วยบุญญาธิการเพียบพร้อมด้วยบุญญาธิการสั่งสมมามากจนกระทั่งกลายเป็นล้นเหลือ แค่ที่จะ อยู่ในสถานะของความเป็นผู้เลิศในทางภพชาติอันเป็นเรื่องปกติธรรมดาเพราะการถีบตัวกลั่นตัวกลายเป็น ผู้เลิศละ พร้อมที่จะตรัสรู้ทุกอากัปกิริยาที่ว่าท้าวติงสะ ลักษณะอาการท่านทุก อากัปกิริยาของ พระองค์ท่าน ล้วนแล้วแต่เป็นความ อุดมสมบูรณ์ สมบูรณ์ด้วย <coughs> เรียกว่า ทุกๆอากัปกิริยา เรียกว่ากลั่นไปกลั่นไปจนกระทั่งกลายเป็นความสมบูรณ์ระดับโลก เป็นผู้เพียบพร้อมด้วยบุญญาธิการ ถึงว่าอย่างน้อยๆก็เกิดในตระกูลพระมหาศาล คือเป็นอย่างน้อยก็คือเกิดในตระกูลเศรษฐีมหาเศรษฐีนั่นแหละว่าง่ายๆยิ่งกว่านั้นก็เกิดในตระกูลพระราชามหากษัตริย์ แต่ก็เป็นแค่ลูก ท่านเหล่านั้นคนเหล่านั้นอยู่ยังไม่ใช่พระพุทธเจ้าก่อนที่จะเป็นพระพุทธเจ้าต้องถีบตัวออกไปด้วยความภาคความเพียรอีกครั้งหนึ่ง บุญญาธิการสั่งสมมากับสั่งสมมาเพื่อนั้นแต่ที่สุดก็เอามาเทียบเคียงระหว่างเราอย่างไรท่านอย่างไร เฉียงอย่างไรเสียเราก็เป็นมนุษย์เหมือนพระองค์ท่านที่ท่านมาเป็นมนุษย์เป็นผู้เป็นคนเหมือนกับเราเราไม่ใช่ผู้ทุพพลภาพหมดสภาพด้อยคุณภาพอะไร เราเป็นผู้มีสภาพที่ว่าสภาพที่พร้อมสมบูรณ์ตาม ที่มหาบุรุษที่พระองค์ท่านมา พระองค์ท่านเกิดหมดทุกประเภทตั้งแต่นกกระจิบถึงช้างพญาช้างสารก็เคยเป็นมาหมด ไม่เห็นช่องทางใดที่พระองค์ท่านจะตรัสรู้มีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ล้วนแล้วแต่ตรัสรู้ในช่องทางของความเป็นมนุษย์ พระองค์ท่านเคยเกิดเป็นหมดตั้งแต่ เทวารักษ์ทุกชั้นทุกภูมิเป็นพระอินทร์พระพรหมเป็นมาหมดก็ไม่เห็นที่จะออกไปช่องทางใด ช่องทางหนึ่งที่ว่านอกจากช่องทางของความเป็นมนุษย์ พระเจ้าอุบัติขึ้นอย่างโลกมนุษย์เนี้ย นับเป็นแสนเป็นล้านเป็นล้านล้านพระองค์ ล้วนแล้วแต่พระองค์เหล่านั้นล้วนแล้วแต่ออกจาก เกิดจากความเป็นมนุษย์เบื้องต้น จากนั้นก็ถีบตัวออกไปทุกความภาคความเพียรวิริยะอุตสาหะเพียรภาคเพียรจนทั้งกลายเป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบเรียกว่าเป็นพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระพุทธเจ้าผู้ สยัมภูผู้ตรัสรู้เองโดยชอบพวก ที่มีคุณภาพท่านไปอย่างนั้นแต่พวกเรานั้นประเภท ไม่มีสภาพอย่างนั้นสภาพของเราคืออะไรคือ อย่างน้อยๆก็เป็นผู้สดับตรับฟังด้วยศรัทธาเลื่อมใส มีศรัทธามีความเชื่อเลื่อมใสใน ความ ตรัสรู้ของพระองค์ท่านอย่างน้อยๆ จากนั้นก็ติดสอนให้ตามไปสู่กระบวนการไปสู่ความไปสู่คำว่าวิมุตติอย่างน้อยๆก็เกาะกระแสของเขา สมบัติ วิมุตติเป็นสมบัติ ถึงมันจะเกินกำลังของเราอยู่บ้างก็มีสิทธิ์ที่จะทำได้โดยการสั่งสมบุญญาธิการ ภาคเพียรสั่งสมบุญญาธิการเรียกว่า บารมี ทานบารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาที่ท่านพระองค์ท่านบำเพ็ญ จนทั้งทานอุปปารมีทานปรมัตถปารมีทานถึงขั้นทานมหาบริจาคทานคือทานลูกทานเมีย ทานข้าวปลาอาหารทานทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองทรัพย์สินคารที่มีอยู่ในถือครองครอบครองเจ้าของนำออกทำทานนำออกทำทาน นั่นพระองค์ท่านถึงขั้นว่าเป็นเลิศนะถึงขั้นอภัยทานถึงขั้นธรรมทานทานได้หมดทำได้หมดเพราะอะไรเพราะปรารถนาคำว่า โพธิญาณ หนักหนาสาหัสยิ่งกว่าความ เกาะความเกี่ยวอะไรทั้งสิ้นเพราะอะไรเพราะ กว่าที่จะสลัดหลุดกว่าที่จะหลุดออกไปจากความอุปทานยึดมั่นถือมั่นมันต้องยิ่งกว่านั้นต้องถีบตัวไปด้วยพละกำลังเหนือกว่าที่ความยึดถือ กระแสของความยึดมั่นถือมั่นกระแสของความดึงดูดจะมีอะไรดึงดูดเท่าโลกเรา โดยเฉพาะกามกิเลสกามคุณกามโทษทั้งหลายมันเป็นแรงดึงดูดดูดให้สัตว์โลกทั้งหลายติดอยู่ในโลกสมมตินี้ ไม่มีใครหน้าไหนที่จะถีบตัวออกได้นอกจากพระสัพพัญญู เบื้องต้นก็อาศัยพระสัพพัญญูถีบตัวออกไปด้วยความ พละกำลังเรียกว่า ทัศบารมีออกด้วยคำว่าบุญญาธิการทัศบารมีบารมี30ทัศ บารมี10ทัศน่ะแตกกิ่งแตกข้างออกไปเป็นอุปปรมัตถะเรียกว่าจนทั้งกลายเป็น30ทัศ30อาการเรียกว่าทานบารมีศีลบารมี เมตตาบารมีอุเบกขาบารมีเป็นต้น จะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งเสียไม่ได้เพราะอะไรล่ะเพราะคำว่าบารมีต้องสมบูรณ์ มหาบุรุษที่พระพุทธเจ้าที่ผ่านไปพระองค์นี้ วาระสุดท้ายพระองค์ท่านบำเพ็ญเรื่องอะไรเรียกว่าทานบารมีนั่นแหละ คราวเป็นพระเวสสันดรเป็นไงล่ะ เวสสันตโรต้องไปอยู่ป่าเขาคีรีวงกตไป ติดสอยตามด้วยข้าบาทบริกายกาก็คือ ก็จำเป็นลำบากลำบนไปด้วยกันคือพระนางมัทรีจำเป็นอะไรล่ะเพราะพระดาสามีได้ตกและกันลำบากจาก โทสานุโทษที่กระทำที่ชาวเมืองเขาไม่ชอบก็คือทานให้ทาน การทำบุญทำทานเนี่ยเป็นของดีสำหรับคนทั่วไปแท้ๆแต่ทำไมพระองค์ท่านทำกลายเป็นของไม่ดีกลายเป็นของไม่ชอบเพราะอะไรเพราะไปทำให้ผิด ข้องหมองใจของชาวเมืองก็คือทาน ช้างมงคลประจำบ้านประจำเมืองช้างคู่บ้านคู่เมืองพระเวสสันดรยกให้คนอื่นได้อย่างไร เพราะเมื่อก่อนในช้างเป็นอุปกรณ์การสงครามการศึกทั้งหลายอาศัยช้างม้าอาศัย กุญชรอาศัยช้างนี่ยิ่งกว่านั้นก็คือพระยาช้างสารที่เป็นมงคลช้างมงคลสำหรับบ้านเมือง ชาวบ้านอื่นเมืองอื่นเขามาขอซะแล้วเน่ะให้เขาไปเฉยเลย เพราะอะไรล่ะเขาเห็นว่ามันแห้งแล้งกันดารพระเวสสันดรคงให้ทานเราเราไปขอช้างมงคลของพระองค์ท่านเถอะ ท่านเห็นไหมชาวกลิงครัฐเขาก็คิดอย่างนั้นเขามาขอพระเวสสันดรพระเวสสันดรก็ให้เพราะอะไรเพราะอยากจะให้อยู่ตลอดเวลาละ ยิ่งมีคนมาขอยิ่งชอบพระทัยมากเพราะตอนนั้นก็นั่งอยู่ หลังช้างด้วยซ้ำไป นั่งช้างเลียบพระนครอยู่มีคนมาขอก็ยกให้เลยเห็นไหมไม่มีอะไรคุณติดขัดติดขามีแต่โล่งโถงโล่งโถง จนทั้งขัดเคืองชาวบ้านชาวเมืองเข้ามาทูล กราบทูลพระเจ้า ผู้เป็นพระราชบิดาก็ขับไสและส่งไปตามอำนาจของพระองค์ท่านเพื่ออะไรเพราะทำให้ชาวบ้านชาวเมืองเขาไม่พอใจ พระองค์ท่านก็ไปเพราะไป ตกระกำลำบากแค่ไหนก็พูดข้าบาทบริกายกาคืออะไรคือพระนางมัทรีที่ว่านั้น พอพระนางมัทรีไปก็ขันหาชลีก็พลอยได้ไปด้วยเห็นไหมล่ะก็เลยพลัดพรากกัน สี่กษัตริย์เดินดงสี่กษัตริย์ต้องสัญจรไปสู่ ป่าเขาลำเนาไพรไปตามยถากรรมแท้ๆเบื้องต้นก็มีรถมีราชรถอยู่หรอกผลสุดท้ายก็มีคนไปขอคนนั้นไปขอคนนี้ไปขอก็เลยไม่มีอะไรไม่เหลืออะไร เหลือแต่ สองกุมารก็พากันอุ้มคนละคนเห็นไหมล่ะน่าสลดสังเวชน่า เวทนาไหมล่ะ อยู่ในสภาพอย่างนั้นพระองค์ท่านก็ยังปริ่มด้วยพระเมตตามีแต่อยากจะทานไม่ได้อยากจะทาน ป่านนั้นก็ถึงเดือดร้อนถึงเทวารักษ์เดือดร้อนถึงพระอินทร์เดือดร้อนถึงพวกผู้มีโลกทิพย์ได้เนรมิตบันดาลให้ เนรมิตบันดาลก็คืออยู่ป่าอยู่เขาก็ตามแหละแต่ยังมี บัญชาด้วยพระอินทร์บัญชาให้ เทพยดามา ปรับปรุงสถานที่ให้อยู่ด้วยความรื่นรมบ้างนะเห็นไหมล่ะนั่นคนบุญเป็นอย่างนั้น ตามคติตามกล่าวว่าอย่างนั้น คือพระอินทร์บันดาลบัญชาให้เทวดา มาตกแต่งสถานที่ให้มาสร้างอาสมสร้าง ที่พำนักให้พอ เป็นมีที่มุงบางตามสภาพของความว่าผู้อยู่ป่านั่นแหละ ถึงจะไม่เลิศเลอกว้างขวางอะไรใหญ่โตอะไรก็เป็นธรรมชาติที่แบบพอสะดวกสบายได้บ้างนะเพราะสำเป็นสำหรับประเภทผู้อยู่ป่าบำเพ็ญแบบฤาษีเป็นแบบมุนี นั่นแหละท่านก็อยู่ของท่านสบายๆธุระหน้าที่ของผู้ ดูแลรักษาข้าวปลาอาหารคือใครจะเอาอะไรไม่มีเซเว่นตลาดสดตลาดแห้งอย่างโลกปัจจุบันนี่ พระนางมัทรีเคยไหมก็ไม่เคยแต่ก็ไปด้วยความจำเป็นจำยอม หมากไม้ผลาผลหัวเผือกหัวมันตามป่าเขาลำนาไพมีอยู่บ้างมีอยู่มากมายธรรมชาติของท่านก็พอเลี้ยง ดูแลกันพอยังอัตภาพให้เป็นไปตามสภาพของคนอยู่ป่าเห็นไหม ธุระหน้าที่รับเป็นของพระนางมัทรีลำบากลำบนขนาดไหนคิดดูย้อนไปดูสิพระองค์ท่านลำบากลำคาญไหมมีแต่พระทัยเปี่ยมด้วยเมตตา คือพระคุณทุกอย่างสมบูรณ์หมดเรียกว่าบารมี30ทัศจะสมบูรณ์ล้ำล่ออยู่แล้ว เหลือเฉพาะทั้งว่าทานบารมีเรียกว่าทานปรมัตถบารมีตอนนั้นเหลือแค่นั้น เหลือทานว่าปรมัตถ์ก็คือทานลูกทานเมีย เรียกว่ามหาบริจาคทานซึ่งไม่มีใครทำได้ด้วยความตั้งเต็มใจ ส่วนมากจะถึงจะเป็นกับเป็นด้วยความไม่เต็มใจแต่นี่พระองค์ท่านเต็มจิตเต็มใจเต็มในพระทัยวัดยกให้ด้วยความ ชอบใจเต็มใจให้จริงๆ ก็คืออิตาชูชกไปขอกหาชาลีนั่นแหละ พระองค์ก็ยกให้ด้วยความทุ่มเทให้จริงๆเพราะอะไรเพราะรักไหมรักลูกรักมาก ไม่มีอะไรที่จะรักยิ่งกว่าปิรสบุตรธิดาเป็นที่รักแก้วตาดวงใจทำไมจะไม่รักแต่สิ่งที่พระองค์ท่าน รักมากยิ่งกว่านั้นก็คือพระโพธิญาณ โพธิญาณโพธิญาณก้องอยู่ในพระทัยของพระองค์ท่านต้องการโพธิญาณแค่นั้นอย่างอื่นไม่สนใจ มีความรู้ทุกอย่างนั่นแหละรู้ผิดชอบชั่วดีหมดทุกอย่างแต่สิ่งที่หนักอึ้งในพระทัยก็นั้นคือโพธิญาณโพธิญาณกึกก้องในพระทัยเป็นขนาดนั้น นั่นเรียกว่าสร้างบารมีมาเพื่อโพธิญาณเพื่อโพธิญาณเพื่อที่เป็นพระพุทธเจ้าเพื่อขน สัตว์โลกออกจากห้วงโอฆกันดาร เหมือนจะสร้างศาลา สร้างมหาปราสาทให้บรรจุคนสร้าง เรือเดินสมุทรเรือเดินข้ามสมุทรให้มหาชนได้บรรทุกมหาชนข้าวขึ้นสู่ไปสู่ที่ปลอดภัย เวลานี้อยู่ในที่ไม่ปลอดภัยอยู่ที่ตกระกำลำบาก มีแต่ความ ลกทมขมขื่นเพราะความโง่เขลาเบาปัญญาไม่มีสติไม่มีปัญญาพอที่จะรู้เรื่องราวอะไรตามอรรถตามธรรม พระองค์ท่านสร้างบารมีมาเพื่ออะไรมาเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะตรัสรู้เองเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็มา สั่งสอนมหาชนอย่างพวกเราท่านทั้งหลายนั่นแหละ เท่าที่พวกเราลืมตาปากอยู่ทุกวันนี้ได้รู้กลิ่นอายของว่าพระรัตนตรัยทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะการสั่งสมบุญญาธิการของพระองค์ท่านหนึ่งในจำนวนก็คือพวกเรา ไม่ได้ตกรุ่นตกล่องไปถึงไหนเพราะพวกเราปรารถนาแค่ครับว่าสาวกสาวิกาไม่สามารถที่จะ อุตสาห์พยายามเป็นหัวหอกได้อย่างพระองค์ท่าน <coughs> อย่างพระโพธิสัตว์ทั้งหลายพระองค์ท่านปรารถนาเป็นอย่างนั้นคือออกไปแนวหน้าเป็นหัวหอกทะลุทะลวงไปหมด พวกเราเป็นแค่เดินตามเดินตามมันยากอะไรนักหนาล่ะก็เป็นเรื่องยากเพราะอะไรล่ะเพราะข้าศึกศัตรูต่อสิ่งที่เรานั้นก็คือกิเลส กิเลสคือความโลภโมโทสันความเห็นแก่เนื้อแก่ตัวความทะเยอทะยานความมักมากทะยานอยากความ ตามจิตตามใจตามอำเภอใจของเจ้าของใจของเจ้าของมีแต่กิเลสทำไมมันจะหาความดีให้เจ้าของได้เล่า มันจะต้องหาความ เห็นแก่เนื้อแก่ตัวทำหาฟืนหาไฟหาความผิดความชั่วร้ายให้เจ้าของวันยังค่ำเพราะฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายพอมีสติปัญญาพอมีวิชาความรู้ติดจิตใจก็พยายามชำระออกนำออกอย่าไปคิดว่าตอนนั้นจะทำตอนนี้จะทำตอนไหนจะทำตอนนั้นจะทำตอนนี้จะทำมันไม่ดีแต่ ผลัดวันประกันพรุ่งเหมือนแต่หลอกเราไปข้างหน้าหลอกเราไปข้างหน้าพอถึงข้างหน้าปั๊บมันก็หลอกเราไปข้างหน้าอีกต่อไป มันไม่ได้สิ้นสุดยุติเพราะอะไรเพราะตราบใดที่ยังโง่ต่อมันมันก็โง่ตัวอยู่ทุกขณะนั่นแหละไม่มีทางที่จะฉลาดขึ้นต้องหาความเฉลียวฉลาดขึ้นมาในขณะที่มีสติเมื่อพอมีสติระลึกได้นะระลึกรู้ว่าเรายังมี วิชาความรู้เรายังมีความพอที่จะทำอะไรได้อยู่ทำตอนนี้แหละเพราะอะไรล่ะเพราะปลดเปลื้องพันธนาการในขณะที่รู้ในขณะที่หลงไม่มีทาง มันมีแต่โลภโมโทสันมีแต่ความละโมบโลภมากมีแต่ความ <coughs> จก ความกินหงายกินเม็ดจะเอาเพราะอะไรล่ะเพราะธรรมชาติของกิเลสมีอะไร มีอะไรไม่มีเรื่องอื่นกิเลสมันมีอยู่แค่นั้นก็คือโลภมูลโทสะมูลโมหะมูล มูลเหตุของ สิ่งที่มันมัดจิตมัดใจของเราก็คือโลภโกรธหลงนั่นเป็นอยู่ประจำจิตประจำใจไม่ใช่ว่า พระธรรมมาตำหนิติฉินนินทาเราถ้าธรรมบอกความจริงก็คือสิ่งที่เป็นฟืนเป็นไฟเป็นพิษเป็นไฟสำหรับเราก็คือ ราคะคิโทสะคิทิวา เรามีอะไรเรามีความตั้งอกตั้งใจเราสดับตรับฟังเรานะมีความรู้ยิ่งเห็นจริงตามความเป็นจริงว่าอย่างไรเสียเกิดมาเพื่อสั่งสมบุญญาธิการที่สุดก็ต้องตายก่อนที่จะตายต้องหาคุณงามความดีหาสมบัติให้เจ้าของ จนทั้งกลายเป็นมหาสมบัติก็คืออะไรคือ <coughs> สมบัติอันยิ่งสมบัติอันยิ่งก็คืออะไรคือฝั่งโน้นเวลานี้พวกเราติดขัดติดคาข้องเกี่ยวอยู่ในฝั่งนี้ฝั่งที่โลภโมโทสันไปในความโลภความโกรธความหลงคลุกคลีอยู่ในเรื่องของโลกวิสัย ธรรมะท่านยกให้ความเป็นจริงที่ยิ่งกว่านั้นก็คืออะไรคือความสิ้นสุดยุติจากความลุ่มหลงงมงายจากสิ่งเหล่านี้ ถ้าฝึกฝนอบรมเจ้าของในการตะเกียกตะกายอุตสาห์พยายามอย่างที่พวกเราท่านทั้งหลายมาวัดเวลานี้แหละมาเพื่อฝึกฝนอบรมมาเพื่อต่อยอดเสริมบุญญาธิการของเจ้าของซึ่งมีอยู่แล้วก็คือศรัทธา ศรัทธาเป็นพลวปัจจัยหนุนจิตหนุนใจหนุนเรื่องให้เราออกไปจากสิ่งที่มันติดข้องขัดข้องขุ่นข้องอยู่เวลานี้ก็คืออะไรคือโลภโกรธหลงนั่นแหละมีไม่มีอย่างอื่น สิ่งที่มาแก้ได้ก็คือพระธรรมน้ำอรรถน้ำธรรมมันต้องอดต้องทนอดทนจนกลายเป็นความ ภาคเพียรจนทั้งกลายเป็นสติกลายเป็นปัญญากลายเป็นวิชาความรู้ของเราพอที่จะเอาตัวรอดจากสิ่งที่มันมัดนั่นแหละ เอาละละพ่อ
หนทางแห่งพุทธาคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้